ครับเมนูต่อไปนะครับของวันนี้ก็ จะเป็นหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ สูตรของหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือเนี่ยไม่มีอะไรตายตัวแน่นอนนะฮะอยู่ที่ว่าใครจะมาประยุกต์อะไรกันแล้ว แล้วแต่ความถนัดเลยแต่ส่วนผสมหลักๆก็จะมีสามชั้นนะฮะพยายามเลือกที่ หมูสามชั้นสวยๆหน่อยนะครับที่เป็นเป็นชั้นสวยๆไม่งั้นมันจะออกมาเป็นเป็นหมูหมูหมูแก่มันจะเหนียวเหนียวมาก ก็จะมีหมูสามชั้นนะฮะอันนี้ผมใช้ประมาณ อ่าแปดขีด กระเทียมกระเทียมจะสับหรือจะซอยก็ได้นะครับหั่นบางๆ แล้วก็พริกขี้หนูจินดาจะสับหรือจะซอยก็ได้เช่นกัน ต้นหอมซอยละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้นะครับ แล้วก็จะมีพริกไทย แล้วก็จะมี เกลือ น้ำตาลนะฮะก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีและขั้นตอนในการทำนะครับผม อ่า นะ ตอนนี้เราจะใช้กระทะซึ่งเป็นกระทะเทฟลอนนะฮะไม่ติดกระทะก็เอาหมูวางลงไปเลย เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะปกติเชฟกุ้งชอบใช้ไฟแรงแต่วันนี้ขอใช้ไฟไม่แรงนะฮะ ที่ลงไป ใช้เวลาสักพักนะฮะพอมันเหลืองแล้วเดี๋ยวเรากลับด้านกัน เหลืองก็กลับกลับด้านมัน สังเกตดูนะฮะหมูหมูคั่วพริกเกลือเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ใช้น้ำมันน้ำมันพืชหรือน้ำมันปาล์มเลยผมจะใช้น้ำมันที่ออกมาจาก
ตัวมันเองเนาะ
สามชั้นตัวมันเองเนี่ยแหละทำ เพราะว่าน้ำมันที่ออกมาจากหมูเนี่ยคือน้ำมันหมูเนี่ยปลอดภัยที่สุดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจะทำกับข้าวผมแนะนำให้ใช้น้ำมันหมู ปลอดภัยที่สุดครับ เดี๋ยวพอมันสุกได้ที่เราก็จะเอากรรไกรเนี่ยครับ คีบตัดเพื่อให้มันเป็นท่อนพอดีคำ แต่ต้องให้มันสุกก่อนนะครับหมูพยายามอย่ากินกึ่งดุกกึ่งกึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบพยายามกินให้มันสุกนะครับหมู อันตรายพยาธิเยอะมากครับ ถ้าไม่สุกไม่แนะนำนะหมู ครับพอเห็นไหมครับ เวลาเราเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปเลยนะฮะอันนี้นั่นคือน้ำมันหมูน้ำมันหมูซึ่งมันออกมาเองนะฮะ เราก็จะหยิบมันขึ้นมา แล้วกรรไกรตัดไปเพื่อให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ตัดเข้าไปเลย
อือหือกระเด็นกันเลย
กระเด็นหน่อยครับกระเด็นหน่อย แต่มันหมูพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะกระเด็นโดนตัวเราก็ไม่พองเหมือนน้ำมันพืชพองแต่ มันหายไวครับ
นึกถึงสมัยแม่เจียวน้ำมันหมู <laughs> อ่าเป็นชิ้นแต่พอคำนะครับ
ครับผมเป็นชิ้นแต่พอคำครับ
อ่าตัดเป็นชิ้นพอดีสวยงาม
อ่าครับผม
ที่จะทานแล้วนะครับ หน้าตาบนกระทะก็เริ่ม ยั่วน้ำลาย
อ่าอยู่น้ำลายครับหมูทอด
ก็จะเป็นรอบๆนี้ก็จะเป็นสีทองทองนะเป็นกรอบๆนอกนุ่มใน
ใช่ครับผม แต่ละที่ทำไม่เหมือนกันจะไม่ต้องเอาเป็นสูตรตายตัวนะครับแล้วแต่ใครว่าอันไหนอร่อยก็ทำตามนะครับแต่ของผมผมคิดว่าการนาบเนี่ยการนาบหรือการจี่หมูเนี่ยมันจะได้รสชาติของความเหมือนการปิ้งฮะมันไม่ใช่การทอดบางคนหั่นแล้วไปทอดก่อนผมว่ามัน มันอมน้ำมันฮะอย่างนี้อย่างนี้ผมว่ามันโอเคกว่า ก็พอมันได้รสหรือได้สีประมาณนี้นะฮะน้ำมันมันจะเยอะนะครับเราพยายามตักน้ำมันมันขึ้นมานะฮะน้ำมันหมูจะใสมากนะฮะหอมน่ากิน
สีทองสวยกลิ่นหอม
ครับผมอันนี้คลุกข้าวทานยังได้เลยนะครับใส่พริกป่น
อุ้นสวยมากเลยอ่ะ
เหลือไว้พอประมาณนะฮะเหลือไว้พอประมาณ แล้วก็
เหลืองอลามเลย
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะใส่อันเป็นอันดับแรกคือกระเทียมนะฮะที่เราซอยไว้ใส่ลงไป
มาแล้ว
นะใส่กระเทียมลงไป ทำให้พอกระเทียมเหลืองนะฮะ กระเทียมอย่างที่ผมบอกนะครับจะสับจะซอยจะตำจะโขกอะไรก็ได้แล้วแต่ไม่เป็นสูตรตายตัวนะ แต่ขอให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหรือบางๆนะครับ แล้วก็อย่าทำให้น้ำมันเยิ้ม ทำพวกนี้อย่าให้น้ำมันเยิ้มนะทำมันน้ำมันเยิ้มมันจะไม่ใช่หมูคั่วพริกเกลือนะจะเป็นหมูทอดนะ
อืม
อ่าสักพักหนึ่ง
เทคนิคคือคืออย่างนั้นเนาะไม่งั้นจะกลายเป็นหมูทอดไป
ใช่ครับอันนี้ก็คือหมูคั่วฮะหมูคั่วพริกเกลือ พริกเกลือเนี่ยจะมีอยู่อีกที่หนึ่งที่เรียกก็คือที่จันทบุรีหรือแทนทาไอ้ทางทางแถบตะวันออกเขาจะไม่เรียกน้ำจิ้มซีฟู้ด เขาจะเรียกน้ำจิ้มพริกเกลือ
อืม
ผมเคยเห็นเพื่อนมันทำให้กินอยู่ว่าเออเดี๋ยวมันไปทำพริกเกลือมาจิ้มปูผมก็อ้าวพริกเกลือจิ้มปูก็คิดว่ามะม่วงจิ้มพริกเกลือไม่ได้ไม่ใช่มันคือซีฟู้ดบ้านเราเนี่ยครับ
<laughs> เป็นรสชาติทาง
ทางเขาก็คล้ายๆบ้านเรานี่แหละอ่าเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเค็มตามเนี่ยฮะตาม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 สากลเลย
ทางเขานะจันทร์ตรง
ก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้กระเทียมมันเหลืองแล้วเดี๋ยวให้ปรุงต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ ครับพอหลังจากที่กระเทียมนะฮะที่เราใส่ลงไปมันเริ่มเหลืองนะฮะผมก็ใส่พริกตามลงไป พริกจินดาเนี่ยฮะพริกจินดาหั่นซอยเผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่เราเลือกนะฮะอันนี้ผมเลือกครึ่งเดียว เผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ อันนี้ก็คือปรุงรสได้ได้แล้วนะครับ ก็หลังจากใส่พริกลงไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามลงไปก็คือพริกไทยนะฮะ อันนี้จะคือเครื่องบดพริกไทย พริกไทยเม็ดใส่ลงไปแล้วก็หมุน ใส่พริกไทยป่นลงไป แล้วก็ เกลือนะครับ เกลือ พอพอประมาณ รสดี น้ำตาลทราย พวกซอสซีอิ๊วขาวภูเขาไม่ใส่เลยนะครับ แล้วก็คั่วไป พอได้เสร็จแล้วสุดท้าย ต้นหอมที่เราซอยนะฮะ ใส่ลงไป ฮะ เห็นไหม
อืม
สีจะได้ขึ้นมาแล้วทีนี้ อ่าโอเคเรียบร้อยครับผม
โอเค
นี่ครับสามชั้นคั่วพริกเกลือ
อ่าเข้าคอนเซปต์เข้าคอนเซปต์
อ่าครับผม ก็หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาสองชั่วโมงกว่า ก็มาชิมอาหารที่เราทำลงไปนะครับ
ชิมเลย เมื่อสักครู่ที่ทำนะก็จะเป็น หมู
หมูคั่วพริกเกลือ
หมูคั่วพริกเกลือนะครับ ครับ ชิ้นจะสวยงามอ่ะเพราะว่าเชฟทำออกมาได้ได้สวยมากๆเพราะว่า มันสีทองเลยนะ มันกรอบนอกนุ่มใน ก็ทำสไตล์คนทาง ภาคตะวันออกใช่ไหมครับ
ใช่ภาคตะวันออกครับผม
ครับอย่างที่ได้แนะนำ
ลองทานดู
กินเลยรออะไรนะฮะ
ลองทานดู
สวยๆเลย ก็เมื่อคืน
อืมหนังมันจะออกแข็งหน่อย
อร่อยมาก
เพราะว่าเป็นการจี่ไม่ได้การทอดดังนั้นหมูคั่วพริกเกลือก็จะเป็นแบบนี้ครับผม
อืม อืมชิ้นใหญ่มากหลงมันอึกเลย
<laughs> โอเคก็ครับผมก็อยากให้เพื่อนๆฝากติดตามช่องน้ายอดครัวคันทรี่ด้วยนะครับ
อืม
เราจะอยู่คู่กับเพื่อนๆไปอย่างเงี้ยตลอดไปนะฮะ
นี่อาหารก็จะมาแนะนำเรื่อยๆ
แต่ผมก็เชฟกุ้งก็พยายามจะหาเมนูที่จะพยายามไม่ทำซ้ำนะฮะอะไรที่ทำไปแล้วเชฟกุ้งจะไม่ทำซ้ำจะหาเมนูแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอเพื่อนๆ หวังว่าเป็นกำลังใจให้เชฟกุ้งกับน้ายอดด้วยนะครับผมวันนี้
เหมือนกัน
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เหมือนกันอ่ะอย่าเพิ่งทดทดมานี่หน่อยทดมานี่หน่อยสวยๆ
<laughs>